คือเบื้องหลังความสามารถแบบสุดยอดของ AI ที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะมันซ่อนความต้องการอย่างหนึ่งเอาไว้ ที่มันไม่ธรรมดาเลย ไม่ใช่แค่เรื่องข้อมูลนะแต่เป็นพลังงานไฟฟ้าที่แบบมหาศาลมาก ในการวิเคราะห์วันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันว่าต้นทุนด้านพลังงานที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการปฏิวัติ AI เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คือพอพูดถึงข้อจำกัดของ AI ใช่ไหม คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงพลังการประมวลผลของชิปอะไรพวกนี้ แต่คุณเจนเซนหวง CEO ของ NVIDIA เนี่ยเขากลับชี้ไปที่ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นอีกนะ เขาพูดเลยว่าคอขวดที่ใหญ่ที่สุดของ AI ตอนนี้ไม่ใช่ชิป แต่คือพลังงาน โอ้โห คำพูดนี้คำเดียวเนี่ยมันเปลี่ยนมุมมองเราไปเลยนะ แล้วมันก็คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เลย พูดให้เห็นภาพง่าย ๆ เลยนะ ก็คือ AI เนี่ยไม่ได้กินแค่ข้อมูลอย่างที่เราคิดกัน แต่มันยังกินไฟฟ้าในปริมาณมหาศาลแบบไม่น่าเชื่อเลยล่ะ ซึ่งนี่แหละคือประเด็นหลักที่เราจะมาเจาะลึกกัน เอาละในส่วนแรกนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องวิธีแก้ปัญหา หรือว่าโอกาสในการลงทุนต่างๆนะสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าไอ้ความต้องการพลังงานของ AI ที่ว่าเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนกันแน่ โอเค เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะลองนึกภาพตามกันดูนะ เมืองขนาดกลางเมืองหนึ่งเลย ที่มีทั้งบ้านคน โรงเรียน ธุรกิจต่างๆ เต็มไปหมด ทีนี้ลองจินตนาการว่าพลังงานทั้งหมดที่เมืองนั้นใช้อะถูกเอาไปใช้กับศูนย์ข้อมูล AI แค่ที่เดียว ศูนย์ข้อมูลแห่งเดียวเนี่ยใช้ไฟเท่ากับเมืองทั้งเมืองเลยนะ นี่แหละคือสเกลความท้าทายที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อเลยว่า แล้วทำไมล่ะทำไมความต้องการพลังงานของ AI มันถึงได้แตกต่าง แล้วก็ท้าทายกว่าความต้องการพลังงานแบบเดิมๆ ที่เราเคยรู้จักกัน ประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะ คือการเปรียบเทียบนี้ละคือฝั่งศูนย์ข้อมูล AI เนี่ยมันต้องการพลังงานที่นิ่งๆ เสถียรแล้วก็ต้องมีตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะ หรือที่เขาเรียกกันว่า base load power ทำไมก็เพราะว่า GPU มันทำงานหนักมาก มันร้อนมาก ก็เลยต้องมีระบบระบายความร้อนที่ทำงานแบบห้ามหยุดเลยแม้แต่วินาทีเดียว ซึ่งมันก็จะต่างกับพวกพลังงานหมุนเวียนอย่างโซลาร์เซลล์หรือพลังงานลมที่แบบเดี๋ยวมืด เดี๋ยวลมไม่มา มันผลิตไฟได้ไม่สม่ำเสมอใช่ไหม มันก็เลยไม่เหมาะที่จะเป็นแหล่งพลังงานหลักแหล่งเดียวให้กับ AI นั่นเอง พอเราเข้าใจปัญหาแล้วใช่ไหมทีนี้แหละ เราจะมาเปลี่ยนมุมมองไปดูทางออกกันบ้าง ซึ่งมันก็นำมาสู่แนวคิดของพอร์ตการลงทุนที่น่าสนใจมาก ที่จะเน้นไปที่โครงสร้างพื้นฐานจริง ๆ ที่จับต้องได้ ที่คอยขับเคลื่อนโลกของ AI อยู่เบื้องหลังนี่แหละ มันมีคำเปรียบเทียบสุดคลาสสิกเลยนะที่ว่า ถ้าบริษัท AI คือคนไปขุดทองคำแล้วใครล่ะที่เป็นคนขายพลั่วกับเสียมให้คนพวกนี้ นี่แหละคือแก่นของแนวคิดนี้เลย คือแทนที่จะไปลงทุนกับคนขุดทองโดยตรง เรามามองหาธุรกิจที่ขายอุปกรณ์ที่จำเป็นให้กับอุตสาหกรรมที่กำลังโตแบบสุดๆ นี่ดีกว่า และนี่ก็คือภาพรวมของกลยุทธ์ AI Power Portfolio นะ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น 5 เสาหลักที่มันทำงานเชื่อมโยงกันหมดเลยนะ ก็เริ่มตั้งแต่แหล่งพลังงานที่ต้องนิ่งต้องเสถียรอย่างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ แล้วก็ไปต่อที่พวกโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ระบบส่งกำลังไฟ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย คือระบบระบายความร้อนในศูนย์ข้อมูล ยังไม่หมดนะ ยังมีพวกระบบกักเก็บพลังงาน แล้วก็แน่นอนวัตถุดิบที่เอาไปใช้ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อีกที ทั้งหมดนี้เนี่ยมันคือระบบนิเวศเดียวกันหมดเลย ที่ค้ำการเติบโตของ AI เอาไว้ เอาละเพื่อให้เห็นภาพที่มันชัดขึ้น จับต้องได้มากขึ้นเนาะ ในส่วนต่อไปเนี่ยเราจะมาเจาะลึกบริษัทตัวอย่างกันสัก 3 แห่ง ที่เป็นเหมือนตัวแทนของแนวคิดหลักในพอร์ตนี้เลย บริษัทแรกที่เราจะมาดูกันนะคือ Vertiv หรือตัวย่อ VRT ชื่อนี้อาจจะไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างเหมือนพวกบริษัท AI ยักษ์ใหญ่นะ แต่บอกเลยว่าพวกเขาคือผู้อยู่เบื้องหลังคนสำคัญเลย ที่ทำให้ศูนย์ข้อมูลทั่วโลกเนี่ยมันทำงานได้ เพราะถ้าไม่มีสิ่งที่พวกเขาทำนะ ชิป AI ที่ว่าเทพๆแพงๆเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับที่ทับกระดาษดีๆ นี่เอง เรามาลงรายละเอียดกันหน่อยนะ Vertiv เนี่ยเขาทำหน้าที่หลักๆ เลยก็คือ จัดการเรื่องระบบไฟฟ้าและระบบระบายความร้อนที่จำเป็นมากๆสำหรับศูนย์ข้อมูล ข้อดีก็ชัดเจนเลยคือ ธุรกิจของเขาเนี่ยจะโตไปพร้อมกับทุกๆ ศูนย์ข้อมูลที่สร้างขึ้นใหม่เลย ยิ่ง AI ต้องการชิปแรงๆ ร้อนๆ มากเท่าไหร่ งานของ Vertiv ก็ยิ่งสำคัญ แต่แน่นอนว่ามันก็มีความเสี่ยงนะ คือธุรกิจนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับรอบการลงทุน หรือว่าการสร้างศูนย์ข้อมูลใหม่ๆ เยอะหรือน้อยนั่นเอง มาต่อกันที่บริษัทที่ 2 เลย Constellation Energy หรือ CEG บริษัทนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังเลยนะ เป็นกระดูกสันหลังด้านพลังงานนิวเคลียร์ที่คอยป้อนพลังงานแบบนิ่ง ๆ ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงที่ AI ขาดไม่ได้เลย คือ Constellation เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตไฟฟ้านิวเคลียร์รายใหญ่ที่สุดในอเมริกาเลยนะ แล้วเขาก็ขายไฟฟ้าแบบปลอดคาร์บอนตลอด 24 ชั่วโมงให้กับพวกบริษัทเทคยักษ์ใหญ่โดยตรงเลย จุดเด่นของเขาก็คือรายได้ที่ค่อนข้างแน่นอน เพราะมาจากสัญญาระยะยาว แถมยังดูดีในสาย ESG ด้วยนะ เพราะเป็นพลังงานสะอาด แต่ความเสี่ยงก็มีเหมือนกัน หลักๆ ก็คือค่าบำรุงรักษาที่สูงมาก แล้วก็ต้องคอยลุ้นเรื่องนโยบายจากภาครัฐที่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และบริษัทสุดท้าย OKLO อันนี้เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่น่าจับตามองมาก ๆ คือมีโอกาสโตสูง แล้วก็อาจจะเข้ามาเปลี่ยนเกมทั้งวงการเลย ด้วยการพัฒนาเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กรุ่นใหม่ของพวกเขา คือสิ่งที่Oklo กำลังทำเนี่ย มันล้ำไปอีกขั้นเลย เขากำลังพัฒนาเตาปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบ modular ขนาดเล็ก หรือ SMR ที่สามารถยกไปสร้างติดกับศูนย์ข้อมูลได้เลย ข้อดีคืออะไร ก็คือจ่ายไฟตรงเลย ไม่ต้องพึ่งสายส่งหลัก ลดทั้งต้นทุน ลดทั้งความเสี่ยงไฟดับไปได้เยอะ แต่แน่นอนว่าความเสี่ยงก็สูงปรี๊ดเหมือนกัน เพราะว่าบริษัทยังไม่มีรายได้เลยนะ เทคโนโลยีก็ยังพัฒนาอยู่ แล้วที่สำคัญที่สุดคือ ความสำเร็จทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าจะผ่านด่านการอนุมัติจากภาครัฐได้หรือเปล่า
เอาละมาถึงช่วงสรุปกันแล้ว เราจะมาทบทวนภาพใหญ่ และประเด็นสำคัญสำคัญของแนวคิดการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของ AI กันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้คืออะไรบ้าง ข้อคิดที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเราอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองกันใหม่ ว่าจริง ๆ แล้วอะไรกันแน่ที่จำกัดการเติบโตของ AI มันอาจจะไม่ใช่ชิป แต่อาจจะเป็นปลั๊กไฟก็ได้นะ ซึ่งแนวคิด AI Power Portfolio เนี่ย มันก็คือการมองไปที่หลังบ้านของการปฏิวัติ AI นี่แหละ ซึ่งเป็นการมองเกมยาวๆเลยนะ 3-10 ปีข้างหน้า และแน่นอนว่าการจะเลือกลงทุนในบริษัทไหน ก็ต้องดูให้เหมาะกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับกันได้ด้วยค่ะ และก็ต้องย้ำกันตรงนี้อีกครั้งนะว่า เนื้อหาทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยเป็นไปเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด ดังนั้นก่อนจะตัดสินใจลงทุนอะไร ก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันอย่างละเอียดด้วยนะ สุดท้ายนี้ก็จะทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย สิ่งที่กำหนดทิศทางของ AI มันจะเป็นโค้ดคอมพิวเตอร์ หรือว่ามันจะเป็นสายส่งไฟฟ้ากันแน่